ที่เห็นนี้คือ หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา วัดประยงค์กิตติวนาราม คือปรารถนาสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น ชื่อหลวงพ่อ หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา ดูฉัตรท่าน <coughs> ที่วัดประยงค์กิตติวนารามทางเข้าเข้ามาปุ๊บจะเห็นเลย ด้านข้างๆก็มีต้นสาระแล้วก็ต้นโพ หลวงพ่อสมปรารถนานี้ภาษาบาลีเรียกว่า พระพุทธสิทธัตถะ แต่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบหก เป็นพระพุทธเจ้าองค์องค์ในอดีตที่ผ่านมา ชื่อพระพุทธสิทธัตถะ ไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะนะเจ้าชายเราเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะแต่พอสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าชื่อพระพุทธโคดม ชื่อพระพุทธโคดม นะแต่ พระพุทธสิทธัตถะนั้นเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบหกในอดีตที่ผ่านมา ชื่อสมปรารถนาเหมือนกัน แปลว่าสมปรารถนา นะคำด้านหน้าก็เป็นคำขอมาพระไตร นี่ การสร้างก็แปลกประหลาดการยกมาตั้งก็แปลกประหลาด ใช้เครนสองตัวยกหลวงพ่อมาตั้ง นี่ด้านขวามือก็เป็นต้น ต้นโพ นะเพราะพระพุทธเจ้าส่วนใหญ่จะประทับใต้ต้นโพ นะตรัสรู้ก็ใต้ต้นโพฉะนั้นต้นโพถือเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา สัญลักษณ์ของการตรัสรู้ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ข้างๆ ต้นสาระ เพราะว่าพระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็ปรินิพพานที่ใต้ต้นสาระ เพราะนั้นขาดไม่ได้ ที่นี่ก็ปลูกต้นสาระไว้เยอะเหมือนกันนี่